สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์กันนะคะ สำหรับทุกๆ คนที่ได้หยุด หลายๆ คนก็คือสิได้หยุดเนาะจ้ะเนาะ หลายๆ คนก็คือสิไปเฮ็ดงานคือพี่น้อยเนาะ พ่อค้าแม่ค้าก็คือสิบ่ได้หยุดดอกเนาะ บ่มีเสาร์อาทิตย์ดอกเนาะจ้ะเนาะ สู้ๆ กันไปเด้อจ้ะ วันนี้พี่น้อยก็ <coughs> ได้เฮ็ดงานได้ฮอดเที่ยงจ้ะ สู้ๆ จ้ะ สู้ๆ บ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงินใช้เนาะจ้ะเนาะ งานคือเงินจ้ะ ไปกันเลย บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นอึมครึมนะจ้ะ ฝนจิตก นี่แหละคือเก่าแล้วจ้ะ เฮ็ดงานหม่องเก่า ดูแลคนเฒ่าคือเก่าแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้แล้วเลิกงานแล้วจะไปซื้อกับข้าวอันนั้นไปฝากคน ฝากปู่ มื้ออื่นจะไปหาปู่ บ่ได้พ้อเพิ่นโดนแล้ว หลายเดือนแล้วจ้ะ ตั้งแต่โควิดมา ถึงแล้วจ้า ทำงานพี่น้อย ออฟฟิศพี่น้อย <laughs> พี่น้อยบ่ได้เอาขากล้องมา แก่ก็มี หลายอยู่เด้ แต่มันบ่ค่อยอวบ พี่น้อยเอาถุงมามื้อนี้ เบิ่งลมสิพัดถุงพี่น้อยหนีเบิ่ง ยังจะใส่อัน พุ้นน่ะ ใส่อีดาวเทียมมาพุ้นนี่มื้อนี้ ว่ามันบ่ไกลบ้าน เต้นขวมทางมาก็แม่นป่าผักพี่น้อย พี่น้อยก็ใส่ดาวเทียมมา โทษเด้อพี่น้อย ถ่ายให้เบิ่งเท้าพี่น้อย หลายอยู่เด้อพุ้นน่ะ มีแต่ป่าผักบุ้ง สิไปเอายอดอันอวบๆ นี่ก่อน บ่เกมเลย ได้ผักแล้ว สบายใจแล้ว